สวัสดีครับจากบริษัท GP Motor Sport Phuket นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งสัญญาณขโมยนะครับรถ R15 นะครับผม ตัวนี้เราจะถอดแฟริ่งชิ้นส่วนด้านหน้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีแฟริ่งชิ้นส่วนด้านข้างนี้นะครับเบาะกลางนะครับผมเราจะมีคลิปสอนการถอดให้นะครับ แล้วก็ ตัวฝาถังนะครับด้านหน้ามีน็อต2ตัวนะครับผมไขออกแง้มฝาถังขึ้นได้เลยนะครับทีนี้เรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับผม ตำแหน่งปลั๊กที่ติดตั้งจะเป็นจุดนี้นะครับปกติยางหุ้มสีดำจะมีน็อตยึดอยู่นะครับเราไขน็อตออกนะครับผมเปิดออกมาจะมีปลั๊กอยู่นะครับผม สายติดตั้งของเรานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีปลั๊กนะครับอยู่ทั้งหมด3ชุดนะครับผม จะมีปลั๊ก2ช่อง1ชุดนะครับ2ช่องเล็กแล้วก็ปลั๊ก6ช่องนะครับทั้งหมด2ชุดนะครับ สายสีเหลืองกับสายสีน้ำเงินนะครับ เอาเริ่มที่ปลั๊ก2ช่องก่อนนะครับ2ช่องเล็ก ดูที่ปลั๊กตัวรถนะครับที่ออกมา ปลั๊ก2ช่องสีแดงนะครับต่อกับปลั๊ก2ช่องของเรานะครับผมตามคู่มือนะครับ เริ่มเลยนะครับ เสร็จไปแล้ว1ชุดนะครับ ทีนี้จะเหลือปลั๊ก6ช่องนะครับ เริ่มที่ปลั๊กสายสีน้ำเงินก่อนนะครับผม6ช่อง ต่อกับปลั๊ก6ช่องนะครับ6ช่องของตัวรถจะมีสีดำกับสีขาวนะครับผม เราต่อที่ปลั๊กสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับถอดออกมา ตัวผู้กับตัวเมียตัวเมียกับตัวผู้นะครับผม สีน้ำเงินนะครับต่อกับปลั๊กสีดำของตัวรถนะครับเสร็จไปอีกชุดหนึ่งนะครับทีนี้จะเหลือปลั๊ก6ช่องสีเหลืองนะครับผม ตัวนี้ต่อกับปลั๊ก6ช่องนะครับของตัวรถนะครับสีขาวนะครับมีอยู่ชุดเดียวนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ต่อครบหมดแล้วนะครับทีนี้จะเหลือ สายกราวสีดำนะครับกับสายสีเทานะครับผม เราต่อสายสีดำก่อนนะครับเป็นสายกราวนะครับผมต่อกับน็อตที่เราถอดยางสีดำมานี่แหละครับ ไขเข้าไปเลยนะครับผม ไขเข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้น็อตเดิมนะครับเรายึดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาหางปลาสายสีดำเป็นสายกาวนะครับคล้องเข้าไปก่อนแล้วก็ไขเข้าไปให้แน่นนะครับผม ทีนี้เราก็จะเหลือ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ต่อเข้ากับกล่องกันขโมยนะครับ กับสายสีเทานี้นะครับเดี๋ยวเราจะต่อเข้าตัวคอยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวปลั๊กตัวนี้นะครับ เราจะ เก็บไว้ด้านในนะครับผมผมจะไม่บอกว่าเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เราจะบอกกับลูกค้าอีกทีนะครับตัวสายนี้เราสอดเข้าไปข้างใต้ โครงฝาถังนะครับเข้าไปลอดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมลอดเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมไปสาธิตอีกทีนะครับ โอเคนะครับเราลอดสายเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผม ทีนี้จะเหลือสายสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เราต่อเข้าคอยจุดระเบิดนะครับสายสีส้มนะครับจะมีสีแดงกับสีส้มนะครับเราต่อเข้าสายสีส้มนะครับผม ฝั่งนี้เราก็ยัดเข้าไป กับตัวคอยนะครับ อันนี้เรายัดเข้าไปที่เดิมนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เราต่อกับตัวสายที่เราดึงออกมานะครับที่เป็นสายสีส้มนะครับ เสียบเชื่อมเข้าไปนะครับ โอเคหัวของเราอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับเราก็ถ่างใช้ครีมหรือว่าไขควงนะครับถ่างรูตัวสายสีส้มนะครับออกนิดนึงนะครับก็สามารถยัดเข้าไปได้นะครับผม นี่ต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะสาธิตกับกล่องดูนะครับผม โอเคผมจะลองต่อกับกล่องดูนะครับ โอเค จะได้ยินเสียงสัญญาณทำงานนะครับผม เราทดสอบสัญญาณดูนะครับ สัญญาณครั้งแรกร้องเตือนนะครับ4ครั้ง โดนต่อเนื่องนะครับเป็นระดับ2ร้อง24วินะครับเปิดโหมดเงียบนะครับ อันนี้โดนรถ มีแต่ไฟกระพริบเตือนอย่างเดียวนะครับ ครั้งที่2ก็มีแต่ไฟกระพริบเตือนอย่างเดียวนะครับระดับ2นะครับ สมมุติว่าเอาไปเอามาใหม่นะครับสัญญาณเงียบนะครับผม โดน มีแต่ไฟกระพริบนะครับสมมุติว่าโดนกุญแจผีเข้าไป สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ สัญญาณดังแล้วก็สตาร์ทรถไม่ติดนะครับจนกว่าเราจะปิดสัญญาณนะครับพอปิดสัญญาณปั๊บ สตาร์ทรถได้ปกตินะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรา